สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้ เพื่อนๆเป็นคนมีความสามารถนะครับ วันนี้เราจะมาดูหุ้นเซ็นทรัลรีเทลกันบ้างนะครับว่า เป็นหุ้นเกรดลงทุนหรือว่า อยู่ในเกรด ที่เราไม่น่าลงทุน นะครับหรือว่าอยู่ในสถานะ นะครับเฝ้าสังเกตการอยู่เฉยๆอย่างนี้นะครับ เราก็จะไป ดูปัจจัย พื้นฐานนะครับเราวิเคราะห์งบการเงินเป็นเราก็จะเห็นโอกาสนะครับและก็ การยับยั้งชั่งใจนะครับวันนี้เราไปดูนะครับ หุ้น CRC นะครับ เราไปดูก่อนว่างบการเงินของเขา เป็นยังไงบ้างนะครับของ เครือเซ็นทรัลของเขานะครับ เราก็นะครับเข้าไปดูในข้อมูลของบริษัทนะครับ คราวนี้ นะครับ ราคาพาอยู่ที่1บาทนะครับทุนจดทะเบียนชำระ เต็มหรือยังไม่เต็มนะครับทุนจดทะเบียน 6,320 ล้านนะครับก็เหลืออีก300ล้านนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับก็ โอเคนะครับหยวนๆกันไปนะครับแล้วคราวนี้เราก็จะไปดู ในส่วนของ แฟกต์ชีตกันบ้างนะครับว่า ลักษณะของการประกอบธุรกิจแบบย่อๆ Market Cap อะไรเงี้ยประมาณเท่าไหร่นะครับการประกอบธุรกิจค้าปลีกนะครับ ค้าส่งมีรูปแบบที่หลากหลายนะครับ Multi Format นะครับ อันนี้ก็เพื่อนๆนะครับโดยการผ่านการถือหุ้นในบริษัทย่อยและบริษัทร่วมนะครับลงทุนที่เวียดนามต่างประเทศบ้างอะไรบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับดู Market Cap นะครับเป็น Market Cap ใหญ่นะครับ 200,000 กว่าล้าน อันนี้ก็ในส่วนของ ราคา IPO ก็อยู่ที่42 บาทนะครับ42 บาท42 บาทนะครับ IPO เข้ามาปี 2563 นะครับปีนี้ 68 ก็เกือบ จะครบ 5 ปีนะครับจะครบ 5 ปีเราก็ ดูจากตรงนี้นะครับเราก็จะไปดูในส่วนของสุขภาพของ CRC บ้างนะครับว่ามันเป็นยังไงสุขภาพแบบดีนะครับดีมากหรือยอดเยี่ยมนะครับสุขภาพเป็นยังไงบ้างของหุ้นตัวนี้นะครับ เราไปดูนะครับอัตราส่วนทางการเงินข้างล่างก่อนนะครับ นะครับดู Current ratio นะครับสภาพคล่องทางการเงินนะครับที่เราร้องขอก็คือ2เท่าขึ้นไปนะครับตัวนี้ 0.58 นะครับพวกธุรกิจค้าปลีกเนี่ยถ้ามีเจ้าหนี้การค้าเยอะๆนะครับ มีพูดง่ายๆก็คือมีอำนาจต่อรองสูงๆเนี่ยก็จะยอดเยี่ยมอยู่นะครับมันก็จะช่วยให้สภาพคล่องทางการเงินเนี่ยนะครับสูงขึ้นแล้วก็ credit term ก็ จะโอเคเลยนะครับอันนี้เราก็ดูตรงนี้นะครับดูเพื่อนๆดูนะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเห็นไหมครับธุรกิจค้าปลีกเนี่ยนะครับหนี้สิน2เท่า3เท่านี่คือเป็นเรื่องปกตินะครับเวลาเราดูธุรกิจพวกค้าปลีกเนี่ยนะครับเราก็ เข้าใจว่าอัตราส่วนพวกเจ้าหนี้การค้าเนี่ยถ้า2เท่า3เท่าอย่างเงี้ยนะครับไม่มีปัญหาอย่างธนาคารนะครับ8เท่าอย่างเงี้ยนะครับ6ถึง8เท่าก็ยังอยู่ในเกณฑ์อยู่เลยอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เราดูวงจรเงินสดของ CRC กันบ้างนะครับเครือของ เซ็นทรัลรีเทลเนี่ยนะครับ เก็บหนี้ได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับประมาณ8วัน7วัน9วันโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณเนี้ยนะครับ7 8 9 วันนะครับ แล้วก็ credit term นะครับ พูดง่ายๆก็คือว่า ใช้ระยะเวลาเก็บหนี้เนี่ย7วันนะครับแต่ว่าเงินยังหมุนเวียนอยู่ในบริษัทได้ถึงนะครับ75วันอย่างเงี้ยนะครับถือว่าโอ้แบบ นะครับซัพพลายเออร์ก็รอ 2เดือนกว่าพวกเจ้าหนี้การค้าก็รอ2เดือนกว่านะครับรอ3เดือนอย่างเงี้ยนะครับ90วันนะครับก็ อำนาจต่อรองสูงมากนะครับถ้าดูจากตรงนี้นะครับวงจรเงินสดค่อนข้างจะ ยอดเยี่ยมเลยนะครับอันนี้ก็คือความได้เปรียบของ รายใหญ่นะครับ Market Cap 200,000 กว่าล้านนะครับใครจะเอาของมาขายหรือ พูดง่ายๆก็คือนะครับพวกเจ้าหนี้การค้านะค่อนข้างจะ เสียเปรียบนะครับก็ยอมรับได้แหละนะครับเพราะว่าเป็นสัญญาที่ตกลงกันนะครับเรื่องของสุขภาพแล้วก็วงจรเงินสดจะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดู เจ้าหนี้การค้านะครับว่ามันมีเยอะไหมนะครับที่จะทำให้อัตราส่วน CR Current Ratio เนี่ยคือสูงขึ้นนะครับสัก 1.5 1.8 หรือ 2 เท่าขึ้นไปจะยอดเยี่ยมมากนะครับเราดูงบกระแสเงินสดกันก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปดู ฝั่งของผู้บริหารผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างนี้นะครับ เงินสดสุทธิจากกิจกรรมการดำเนินงานทำงานแล้วมีกำไรไหมถ้าไม่ติดลบเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับ จากที่เข้ามาตั้งแต่ IPO นะครับ ก่อน IPO เนี่ยนะครับรายได้ก็ยังสูงอยู่นะครับ 20,000 กว่าล้านนะครับ ปีที่ผ่านมานะครับ ปีที่ผ่านมา 27,000 กว่าล้านนะครับ ปีนี้ 9 เดือน 15,000 ล้าน ปีที่แล้ว 9 เดือน 14,000 นะครับ ก็โอเคอยู่รายได้ก็ยังไม่หลุด 20,000 ล้านนะครับ ก็ต้องดูว่า Q4 เนี่ยนะครับ รายได้จะใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาไหมนะครับ Q4 เนี่ยช่วงจับจ่ายใช้สอยเนี่ย ถ้าได้กำไรจากการดำเนินงานอีกสักหมื่นล้านก็จะกลายเป็น 25,000 ก็จะต่ำกว่าปีที่แล้วหน่อยหนึ่งนะครับ คราวนี้เรื่องของ กิจกรรมการลงทุนนะครับ ถ้าเป็นลบก็โอเคอยู่นะครับ ถ้าลบติดต่อกันในหลายปีนี้ก็ต้องระวังนะครับ รายการที่เกี่ยวโยงกันหมายเหตุประกอบงบการเงินเนี่ยอันนี้ต้องน่าเป็นห่วงนะครับ ถ้ามีหน้ากระดาษหนาขึ้นทุกปีต้องระวังนะครับ ส่วนกิจกรรมการจัดหาเงินเนี่ยถ้าเป็นลบดีหมายถึง ชำระหนี้แล้วก็เรื่องของการจ่ายปันผลนะครับโอเค ซื้อหุ้นคืนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคนะครับ เรื่องของงบกระแสเงินสดก็ผ่านเกณฑ์นะครับ บวกแล้วก็ลบๆนะครับ อันนี้ก็เราจะไปดูในเรื่องของ เจ้าหนี้การค้านะครับ แล้วก็อัตราส่วน สภาพคล่องแล้วก็หนี้สินเนี่ยครับต่อส่วนของผู้ถือหุ้น 70,000นะครับ70,000 ล้านนะครับสำหรับสินทรัพย์หมุนเวียนสำหรับสินทรัพย์หมุนเวียน เจ้าหนี้การค้าอยู่ที่ 52,000 กว่าล้านนะครับ 52,000 ตีไว้ 53,000 ล้านนะครับ ง่ายๆเอาถ้วนๆเลยนะครับ หนี้สินหมุนเวียนจะอยู่ที่ 120,000 ล้านนะครับ เราตัดไป 53,000 ตัดไป 53,000 ก็จะ เหลืออยู่ 100,000นะครับ ไม่ใช่100,000จะเหลืออยู่ 60,000นะครับ ก็จะเหลือหนี้สินอยู่ 67,000 ล้าน นะครับ 67,000 ล้าน คราวนี้สินทรัพย์หมุนเวียนจะอยู่ที่ 70,000นะครับ 70,000 ล้านนะครับ เมื่อเทียบกับนะครับ เมื่อเทียบกับไอ้หนี้นะครับที่ต้องชำระภายในรอบปีบัญชีเนี้ยนะครับ ก็จะห่างกันอยู่นิดๆหน่อยนะครับนิดๆหน่อยประมาณ 3,000 ล้าน สรุปแล้วก็คือนะครับเรื่องของ CR นะก็ประมาณ 1 นิดๆนะครับ 1 นิดๆเราลองหาคำนวณดูก็ได้นะครับ เพื่อนๆเอาเครื่องคิดเลขกดขึ้นมาก็ได้นะครับ 70,000 70,000นะครับ 70,168 ล้านนะครับ หารด้วย 67,000 ล้านเอาถ้วนๆนะครับ เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า current ratio เนี่ยสภาพคล่องของ หุ้นตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 นิดๆเองนะครับ ไม่ถึง 1.1 นะครับ ก็คือ ไม่รู้ว่าจะพอชำระหนี้ได้ไหมนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าสินค้าคงเหลือ ถ้าดูจากตรงนี้นะครับ เหือดขึ้นคอมากๆเลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ถ้าพวก สินทรัพย์หมุนเวียนเนี่ยอย่างสินค้าคงเหลือเนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะครับได้สักหมื่นล้านไหมนะครับถ้าได้สัก 20,000 ล้านเลยต่อให้ 20,000 ล้านนะครับก็จะมีอยู่ 42,000 ล้านนะครับ เราคิดไม่เต็มนะครับสินค้าคงเหลืออย่างถ้า 42,000 ล้านแล้วเป็นหนี้อยู่ 67,000 เนี่ย ยังไงก็คือหืดขึ้นคอนะครับก็คือ current ratio เนี่ยเราทำให้ เราทราบเลยว่าหุ้นตัวนี้นะครับสุขภาพค่อนข้างจะแย่นะครับ ค่อนข้างจะแย่เพราะว่าอะไรครับเรื่องของหนี้สิน 67,000 ล้าน เราลบสินค้าคงเหลือเอา ให้ ว่าขายได้สัก 20,000 ล้านอย่างเงี้ยนะครับก็จะ มีปัญหานะครับเรื่องของสภาพคล่องในการเอาตัวรอดในปีนี้นะครับ มันจึงส่งผลต่อตัวอื่นนะครับเราก็จะไปดูนะครับนามสกุลจิราธิวัฒน์เห็นไหมครับ โภคทรัพย์อย่างนี้นะครับอันนี้เป็นผู้บริหารนะครับ